ก็สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วสำหรับลาวพัฒนาวันที่ 26 เนาะค่ะ วันที่ 26 ตุลาคม 65 เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องค่ะลาวพัฒนา มาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ลาวพัฒนามาแล้ว ค่ะมีมาหลายสำนักเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เนาะค่ะ ต่อมาก็เป็นของปู่สมดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ของปู่สมดีเนาะค่ะก็เขาเลขวิ่งบนล่างเนาะค่ะ วัน จันทร์เนาะค่ะที่ 24นั่นเนาะค่ะของปู่สมดีเนาะค่ะกับเขาเลขล่างเนาะค่ะ เขาเลขล่าง เข้าเลขล่างเนาะค่ะทางบนทางล่างเด้อค่ะ เข้าเลขล่างของปู่ สมดีเนาะค่ะมือนี่เนาะค่ะ ปู่ก็ได้ให้มาแล้วแอดก็ได้เอามาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ค่ะ วันนี้วันที่ 26 เนาะค่ะ 26 มือนี้ก็จะได้ลุ้นกันอีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็จะมีหลายสำนักเนาะค่ะที่แอดได้เอามาฝากตอนพี่น้อง FC ในวันนี้สำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะ ค่ะลาวพัฒนาปู่สมดีเนาะค่ะ พี่น้อง FC เนาะค่ะที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะ ค่ะนี่เนาะค่ะก็เป็นเลขวิ่งของปู่สมดีเนาะค่ะที่เขา เนาะค่ะปู่ก็ได้จับคู่ให้แบบ ก็รุดเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะแอดก็เอามาฝากตอนพี่น้อง FC เหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับลาวพัฒนาวันนี้เนาะค่ะ มีแต่เด็ดๆทั้งนั้นเลยค่ะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาวันนี้ เนาะค่ะเข้าเลขวิ่งเนาะค่ะเข้าเลขวิ่งบนเนาะค่ะ เข่าศูนย์เนาะค่ะพี่น้องล่างนี่ก็ ปู่ก็ให้บนล่าง วิ่งลูดศูนย์กับเก้าเนาะค่ะพี่น้องบนกับเข่าศูนย์เนาะค่ะเลขวิ่งเนาะค่ะล่างกับเก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็น ของวันที่ 24 เนาะค่ะที่เขาเลขวิ่งเนาะค่ะแอดก็เอามาให้พี่น้องได้รับชมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ปู่ก็ให้มาเน้นๆเนาะค่ะ ค่ะใจเย็นแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเดี๋ยวแอด เขียน ให้พี่น้องได้รับชมกันและแอดจะสรุปให้พี่น้องเนาะค่ะพี่น้องค่ะรอแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ มือนี้สวยงามมากค่ะของ ลาวพัฒนาของปู่สมดีเนาะค่ะพี่น้องได้ให้มาเน้นๆเลยค่ะ แอดก็เอามาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะหวยก็มีเขามีรุดก็เป็นเรื่องธรรมดาแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะมักกะจัดคัดกะพานเนาะค่ะพี่น้อง มักกะจัดคัดกะพานแนวทางเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางกับวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มีหลายสำนักเนาะค่ะที่แอดลงไปพี่น้อง FC ก็วิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะ มักสำนักใดเนาะค่ะพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อค่ะ ก็มีหลายๆสำนักเนาะค่ะที่แอดจะเอามาฝากตอนพี่น้อง FC ในวันนี้ ลาวพัฒนาก็มาพบมาพ้อกันเหมือนเดิมเนาะค่ะ อาทิตย์หนึ่งก็มีอยู่3 วันก็ จันทร์พุธศุกร์เนาะค่ะ จันทร์พุธศุกร์เนาะค่ะพี่น้อง ก็มื้อนี้ปู่ก็ให้เลข3 ตัวเนาะค่ะมา2 หางเนาะค่ะพี่น้อง2 ชุดเนาะค่ะ ได้ให้มา2 ชุดงามมากสวยงามมากเลยค่ะสำหรับแนวทางของปู่สมดีวันนี้ลาวพัฒนาเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ สวยงามบ่เนาะค่ะ เห็นชัดไหมคะพี่น้อง26 ตุลาคม 65 ลาวพัฒนาปู่สมดีเนาะค่ะพี่น้อง บน ล่างเลขหลักเนาะค่ะมี0มี3มี4มี5มี6มี7มี8มี9เนาะค่ะวิ่งลูดเนาะค่ะ7กับ0เนาะค่ะพี่น้องค่ะจับคู่เนาะค่ะ จับคู่มี09เอา90แอดเขียนเป็น09เฉย ค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ90เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ90เนาะค่ะพี่น้อง แอดไปเขียน09 90นะคะ60 67 70นะคะ แล้วก็มา78 56 63 49นะคะ3 ตัวนะคะปู่ให้มา2 ชุดนะคะพี่น้อง3 ตัวปู่ให้มา2 ชุดคือ970 570นะคะพี่น้องค่ะก็แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะนี่ค่ะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะลาวพัฒนา ลาวพัฒนาของปู่สมดีวันนี้เนาะค่ะมาแบบสวยงามมากเลยเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ก็มาลุ้นเนาะค่ะว่าปู่สิเน้นตัวใดให้เนาะค่ะมาลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาลุ้นกันเลยเนาะค่ะ สำหรับปู่ สมดีเนาะค่ะได้เน้นให้เนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ค่ะได้เน้นให้ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นไม่เป็นไรเนาะ ค่ะเน้นให้ตัวนี้เด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะเน้นเด่นค่ะเนาะค่ะหรือจะมาด้วยกันก็ได้เนาะค่ะเลขวิ่งเนาะค่ะพี่น้อง7กับ0เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ7กับ0ค่ะนี่ค่ะตัวเด่นเนาะค่ะหรือพี่น้องเนาะค่ะ บ่มักตัวที่ปู วงให้หรือจับคู่ให้พี่น้องมีตัวเด็ดตัวดีอยู่ในใจอยู่แล้วตัวมักเนาะค่ะก็สามารถ จับวินได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะจับวินได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะในเลขลักบนล่างแล้วก็เลขวิ่ง ลูดเนาะค่ะสำหรับสายแลนสายวิ่งสายแลนเนาะค่ะอย่าพลาดเนาะค่ะเลขวิ่งหรือสิมาด้วยกันก็ได้เนาะค่ะ70เนาะค่ะปู่วงเด่นให้เนาะค่ะ70เด้อค่ะพี่น้องค่ะ70เนาะค่ะพี่น้องค่ะ3ตัวเนาะค่ะปู่ก็ให้มา2ชุดเนาะค่ะค่ะแคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะสำหรับแนวทางของปู่สมดีลาวพัฒนาวันที่26ตุลาคมเนาะค่ะ65เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ได้เอามาฝากตอนพี่น้อง FC แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะหวยก็มีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็พิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะมักสำนักใดเนาะค่ะก็วิเคราะห์เบิ่งพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ บ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ แอดก็เอามานำเสนอเพื่อพิธีเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดก็เอามานำเสนอพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง FC เนาะค่ะท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ